อีกคดีใหญ่ที่ตามกันต่อเนื่องแฮชแท็กป้าบัวผันนะคะหญิงที่มีสติไม่ดีแล้วก็ปรากฏว่าถูกกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยทำร้ายจนเสียชีวิตนะคะล่าสุดทางเจ้าหน้าที่มีการตั้งคณะทำงานเป็นกรรมการสอบสวนชุดใหม่จะได้มาคลี่คลายคดีนี้ส่วนฝั่งลุงเปี๊ยกสามีป้าบัวผันได้รับอิสรภาพแล้วค่ะแต่เป็นอิสรภาพที่ยังต้องอยู่ในเซฟเฮาส์นะยังไม่ปล่อยตัวลุงเปี๊ยกกลับบ้านค่ะ นี่เป็นวินาทีที่นายปัญญาหรือลุงเปี๊ยกอายุ 54 ปี สามีของป้าบัวผันผู้เสียชีวิตได้รับอิสรภาพออกมาค่ะหลังจากทางตำรวจสภ.อรัญญประเทศนำหลักฐานมายืนยันความบริสุทธิ์ของลุงเปี๊ยกส่งให้กับศาลจังหวัดสระแก้วก็เลยมีหมายปล่อยตัวจากเรือนจำจังหวัดสระบุรีลุงเปี๊ยกได้รับการปล่อยตัวเมื่อวานนี้ประมาณสักบ่าย 2 โมงครึ่งแต่ไม่มีญาติมารับนะคะพนักงานสอบสวนนำตัวไปสอบเพิ่มเติมที่สภ.อรัญญประเทศในประเด็นที่หลายคนสงสัยมาตลอดว่าอ้าวถ้าลุงไม่ได้ทำอ่ะแล้วสารภาพทำไม
โอ้
ยังมีการพาตำรวจไปชี้จุดเกิดเหตุซึ่งมันสอดคล้องกับพฤติกรรมของกลุ่มผู้ก่อเหตุด้วย
คือก่อนหน้านี้ลุงเปี๊ยกเนี่ยบอกว่าเอาเก้าอี้เนี่ยฟาดป้าบัวผันหรือป้ากบจนตายจนกระทั่งเนี่ยฮะนักประดาน้ำเนี่ยนะฮะเขาต้องไปตามหาเก้าอี้
อ๋อ
แล้วจริงๆนักข่าวเมื่อวานก็พยายามจะถามลุงเปี๊ยกถูกไหมฮะคุณนุ่นฮะ
ใช่ค่ะพยายามจะถามเลยเอาลองไปฟังลุงเปี๊ยกกันหน่อยว่าลุงสารภาพทำไมอ่ะ
ที่ผมรับสารภาพก็เพราะว่าชาวบ้านเขามาหาว่าผมฆ่าภรรยาผม
โอ้ย
ผมก็เลยแล้ว
ครับ
ผมก็พ้นมลทินไปเรียบร้อยแล้ว
ครับคือวันนั้นกลัวว่าชาวบ้านจะต่อว่าให้เหรอฮะว่าเราเนี่ยไปทำร้ายภรรยาเรานี่เหรอฮะ ทำไมเราไม่บอกตำรวจ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่ในพื้นที่สภ.อรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะคะแล้วก็จังหวะนี้เป็นครั้งแรกครั้งเดียวค่ะที่ผู้สื่อข่าวได้เจอลุงเปี๊ยกนะเพราะหลังจากได้รับอิสรภาพช่วงบ่ายวานนี้แล้วเนี่ยไม่มีใครได้เจอลุงเปี๊ยกอีกเลยแล้วมีรายงานว่าช่วงค่ำๆค่ะตำรวจคุมตัวลุงเปี๊ยกขึ้นรถกระบะพาไปที่เซฟเฮาส์แห่งหนึ่ง
ลุงเปี๊ยกไปอยู่เซฟเฮาส์แต่ที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้นี่คือ5เยาวชนถูกไหมฮะคุณนุ่นครับผม
ใช่ค่ะคือผู้ก่อเหตุละนะคะกลุ่มผู้ก่อเหตุ5คนอายุตั้งแต่ 13 ถึง 15 ปีนะคะถูกคุมตัวไปที่สำนักงานอัยการจังหวัดสระแก้วมาสอบปากคำร่วมกับทีมสหวิชาชีพที่ชั้น 2 ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่อนุญาตให้สื่อถ่ายภาพนะคะแล้วระหว่างที่คุมตัวขึ้นไป ก่อนหน้าที่จะคุมไปสอบเนี่ยผู้สื่อข่าวพยายามถามทำไปทำไมปรากฏนิ่งค่ะนิ่งกันหมดไม่ตอบอะไรทั้งสิ้นแบบนี้ค่ะ
น้องมีอะไรอยากจะขอโทษคนตายไหมหนู เราทำไปเพราะอะไรครับน้อง ทำไปเพราะอะไรครับพูดได้นะ เราทำไปเพราะอะไรโกะ
ทีนี้คำถามมันอยู่ตรงนี้คุณนุ่นเพราะว่าแน่นอนตอนนี้ตำรวจสระแก้วถูกตั้งข้อสงสัยเลยบอกว่าเพราะว่าอย่างที่เราเล่าไปถูกไหมคุณนุ่น1ใน5ผู้ต้องหาเนี่ยที่เป็นเยาวชนพ่อเป็นพนักงานสอบสวน
อ๋อ
และที่สำคัญเขาบอกว่าเอางานนี้ถ้าพูดกันแบบชาวบ้านทำไมจับลุงเปี๊ยกเป็นแพะตั้งแต่แรก
มันมีอะไรไม่ชอบมาพากลหรือไม่นะคะทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วบอกว่าหลังตำรวจได้รับแจ้งว่าพบศพก็ไปเชิญสามีป้าบัวผันมาสอบแต่จู่ๆสามีแกรับสารภาพเฉยทางตำรวจก็แค่ทำไปตามระเบียบแต่ด้วยความที่มันมีประเด็นที่สงสัยไงตำรวจก็เลยไปไล่กล้องวงจรปิดกระทั่งเจอว่าลุงเปี๊ยกไม่ใช่ฆาตกรตัวจริงแต่คนที่ทำจริงๆเป็นเยาวชน5คนนั้นต่างหากก็เลยมอบหมายให้สหวิชาชีพไปสอบต่อค่ะส่วนประเด็นที่ว่าพ่อของหนึ่งในผู้ก่อเหตุเป็นตำรวจระดับรองสารวัตรสืบสวนสภ.อรัญญประเทศนั้นสั่งย้ายแล้วค่ะย้ายออกไปก่อนนะคะจนกว่าคดีจะสอบสวนเสร็จสิ้นยืนยันว่าไม่มีการช่วยเหลืออะไรกันทั้งนั้นส่วนเด็กๆหลังจากมีการสอบปากคำเสร็จสิ้นแล้วนะคะก็จะส่งตัวไปฝากขังที่สถานพินิจคุ้มครองเด็กและเยาวชนต่อไปค่ะ
เดี๋ยวเราตามความคืบหน้านะครับคุณผู้ชมเพราะว่าอย่างที่เรานำเสนอไปปรากฏว่าตอนนี้ชาวบ้านที่สระแก้วชาวบ้านที่ปราจีนบุรีบอกว่าเด็กกลุ่มนี้ไม่ได้ก่อเหตุแค่เรื่องของการฆ่าป้าบัวผันหรือป้ากบแล้วล่ะ
ค่ะ
มันมีคดีอาชญากรรมอื่นๆไหมมันมีคดีโทรมสาวหรือไม่รวมทั้งตำรวจที่ขณะนี้เป็นหนึ่งในพ่อของ1ใน5ผู้ต้องหาคุณผู้ชมฮะมีรายงานข่าวว่านอกจากถูกย้ายไปชั่วคราวแล้ว เอ๊ะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีเพราะเหมือนกับมีการไป แก้ไขหรือมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องกล้องวงจรปิดหรือเปล่า
ใช่แล้วเรื่องนี้มันจะไปเกี่ยวข้องกับกรณีว่ายังไม่ปล่อยตัวลุงเปี๊ยกจากเซฟเฮาส์ไหม
เดี๋ยวเราตามความคืบหน้านะฮะคดีนี้เหมือนไม่มีอะไรแต่กลายเป็นเรื่องที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระบวนการทำงานของตำรวจนะ